สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ F1 Manager 2023 อีกครั้งนะครับ เราอยู่กับ McLaren ปี 2023 race ที่ 2 แล้วนะครับ Saudi Arabian Grand Prix นะไปต่อกันเลย โอเค อีก 11 วันนะครับ Saudi Arabian Grand Prix ก็ เดี๋ยวรีบไปดูรถก่อนเนาะช่วงเนี้ยรถนี่ค่อนข้างจะสำคัญนะ ไม่อย่างนั้นเราจะสู้เขาไม่ได้นะครับ โอเค เราคงไม่ได้แน่ๆนะใน race นี้เพราะว่า 11 วันนะ แต่พวกนี้ยังใช้ตั้ง 20 กว่าวันเนี่ย โอเค งั้นคงทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้นะ อ่ะ ก็ ข้ามไปเลยแล้วกันไป Chassis low on stock แหม เปิดมาก็ชนกันยับยับเลยเนาะ แชสซีรู้สึกจะยังไม่ได้ใช้เนาะ ยังไม่ได้สร้างมา เอ้ย ยังไม่ได้ดีไซน์มา ดังนั้นเราสร้างไว้ก่อนแล้วกันไป โอเค front wing คงต้องสร้างมานิดๆหน่อยๆนะ หรือเปล่า ไม่ต้องนะ โอเค อันที่ต้องสร้างคือ suspension ต่างหาก ถ้าอย่างนั้น suspension เราขอสร้างตัว 2 เลยแล้วกัน เร็วขึ้นนิดนึงก็ยังดีนะ ไป โอเค ไป continue เลย Underfloor ML 23-2 Extended Deadline คือหมายถึงว่ามัน การดีไซน์ Underfloor เนี่ย มันใช้เวลานานกว่าที่คิดนะ คือเขาบอกว่า คือมันจะเลื่อนออกไปประมาณ 8 วัน ก็คือแทนที่จะจบ 25 March มันกลายเป็น 2 April เนาะ 25 March 25 March คืออันนี้ ถ้าเลื่อนไปเป็น 2 April คืออันนี้ งั้นอย่างนี้ไม่ดีนะ เพราะว่ามันจะไม่ทัน Australian Grand Prix เนาะ คือเราสามารถเลือกที่จะให้เขาทำ OT นะ เพื่อที่จะให้เสร็จเหมือนเดิมก็ได้ แต่ว่ามันก็จะถูกตัดเวลาตัด 200,000 ออกไปจาก cost cap cost cap ตอนนี้เรายังเหลืออยู่เยอะเลย งั้นยังไงดี ผมว่าเอาดีกว่า เพราะว่าเราอยากได้ตัวชิ้นส่วนไป race ใน race ที่ 3 เนาะ โอเค ไป โอเคปะ race กันนะครับวันนี้Saudi Arabian Grand Prix นะครับ โอเค สนามนี้ lap record อยู่ที่1นาที30.7 นะครับ safety car chance ออก 100% pit lane time loss 19 วิ 19 วินี่ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ถือว่าอาจจะใช้ two stop ก็ได้ สนามนี้เหมาะกับ medium และ high speed มากที่สุดรองลงมาเป็น top speed นะครับ มี DRS ถึง 3 โซนด้วยกัน ก็น่าจะแซงกันง่ายหน่อย โอเค Expect Strategy เป็น one stop ทั้งหมดนะ แต่ว่าเนื่องด้วยไอตัว pit lane time loss ค่อนข้างน้อย เราอาจจะเล่น two stop ก็ได้ โอเค ยาง soft ตรงนี้ดีหรือเปล่า 0.03 คูณ 20 ได้ 0.06 อันนี้คือโดยประมาณนะ ถ้าอย่างนั้นแปลว่า soft เนี่ยไม่ค่อยดีนะ ถ้าวิ่ง 20 รอบอะ medium จะดีกว่าเยอะเลย เพราะอันนี้มันจะได้ 1 นาที 28.5 นะ medium นี่ดีกว่าเยอะเลย แต่ถ้าเทียบ medium กับ hard แล้วตรงนี้ 0.2 กับ 25 ก็ประมาณ 0.5 โอ้ ดังนั้นตรงนี้ medium ค่อนข้างจะดีนะ ดังนั้นเราอาจจะเล่นเป็นแผน two stop ก็ได้นะ ก็อาจจะเป็น medium medium soft ก็ได้ โอเค ลองดู performance target ตรงนี้เรายังไม่มีอะไรไปสู้เขานะ งั้นเราก็ข้ามไปก่อน โอเค ข้ามไปเลยครับ เดี๋ยวเจอกันตอน qualify กันอีกทีนะครับ
We're here in Jeddah, where the tension is.
ครับ ก็มาต่อกันที่ qualify เลยครับ อันนี้ก็ได้ set up confidence ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ทั้งคู่นะครับ ไป โอเค
Now it's time to
มาตัว qualify กันเลยครับ Q1 เนาะ ตรงนี้เครื่องยนต์เรายังถือว่าโอเคอยู่นะ เป็น race ที่2เนาะ งั้นเรา เอา เดี๋ยวนะ คือตอนนี้เราจะเหลืออยู่แค่ เอาง่ายๆ เอาให้ผ่าน Q1 ก่อน เอา Q1 ให้ผ่านก่อนแล้วค่อยว่ากัน
Okay, so that's a green light.
เอาให้ผ่าน Q1 ก่อน บางทีรู้สึกผ่าน Q1 ยังยากเลยตอนนี้ รถเรายังไม่มีอัปเกรดใดๆทั้งสิ้นไง
Remember, the delta needs to be negative at the end of the lap.
โหดูดิ
If you could keep your pace up on the in-lap.
Yeah, copy.
Red Bull เร็วกว่าเราเกือบ2วิอ่ะโห โหดเกิน เนี่ยเวลานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เราก็วิ่งได้ไม่แย่เลยนะ ถามว่าเราจะเร็วกว่านี้ได้อีกไหม ตอนนี้ผมว่ายังไม่ได้อะ เพราะเมื่อกี้ก็ค่อนข้างจะคลีนแลบนะ ไม่เป็นไร ยัดที่นี่แอดลิสอยู่ก็ นิดนึง ดูซิคนอื่นเขาพัฒนาบ้างไหม ซูโนดะเขียวอันนี้อ้าว โอเคเราโดนปาดไปแล้วคนหนึ่งไม่เป็นไร เรายังมีหวังกับนอริสนะครับ ผ่าน Q2 มาคนหนึ่งคือนอริสมาลุยเลยครับ ตรงนี้คือเรายังสู้ไม่ได้ก็ยังไม่ต้องสู้เยอะนะ ถ้าเราสู้ เยอะเกินไป
Track should be green.
เราก็จะเสียทรัพยากรของเราเยอะเกินไปนะ เมื่อกี้ติดแกตลี่นิดหน่อย เนี่ยไม่ดีนะตอนนี้1 นาที30อันนี้ไม่
Drive to the Delta.
ดีเดี๋ยวเราจะต้องไป
And we are box this lap.
วิ่งอีกที
Confirm.
โอเคไปเดี๋ยวไปวิ่งอีกทีนะเมื่อกี้ติด เดี๋ยวรอดูสถานะคนอื่นก่อน รอ Flying Lap หมดก่อน โอเค Flying Lap หมดแล้วนะไปเอาเลย แล้วเดี๋ยวเอารอบนี้เราจะ manual control หน่อยแล้วก็ เดี๋ยวรอสักครึ่งรอบ โอเค ไป push เลยรีดน้ำมันเนาะแล้วก็ standard ตรงนี้ Attack เลยก็ได้ป่ะ Attack แล้ว Deploy เลยป่ะ โอเค
I'd like to have 100% pace, please. Yeah, confirm.
โอ้โหนี่คือซัดเต็มที่แล้วนะ
We want to manage our tyre budget. Cool.
เต็มที่แล้วเรายังไม่ไหวนะเนี่ย เราก็ได้ประมาณนาที29ไปปลายอยู่ดีนะ ก็เรียกว่าได้เท่านี้แหละ รถมันได้เท่านี้นะ โอเคไปรถได้เท่านี้ก็เท่านี้ อ่ะ race กันเลย
Welcome to Race Day.
โอเคไป race กันตรงเนี้ยผมว่าคือมันมี2ทางเลือกนะคือ ผมดูแล้วอ่ะยาง medium ค่อนข้างจะดีนะดังนั้นเราอาจจะเล่นเป็น medium medium soft ก็ได้นะเพราะว่า ตัว medium ค่อนข้างดีและไอตัว pit stop cruise time เนี่ยค่อนข้างต่ำนะ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเรามาใส่ soft สัก คือใส่ soft สัก แค่ประมาณไม่กี่รอบอะอันเนี้ยมันยังพอได้อยู่เนาะโอเค อย่างนี้น่าจะถือว่าเร็วเร็วอยู่ โอเค ประมาณนี้ป่ะ สำหรับ PST เนี่ยตัวยางค่อนข้างจะใช้เยอะ ดังนั้น ต้องเหลือเยอะหน่อย ส่วน นอริส นอริสผมว่าเดี๋ยวเรา ค่อยๆดูไปนะ เราเอา medium ใส่ไปก่อนแล้วกัน น้ำมันเท่าเดิมไปนะ ไม่มีปัญหาอะไรไป โอเค ตรงนี้เป็น aggressive push deploy ไปเหมือนเดิมแล้วกันนะ มารอบหนึ่ง รอบเดียว
The drivers are lined up on the... It's almost time for the Saudi Arabian Grand Prix.
เอ้ย รถใครมีปัญหาปะเนี่ย นี่มันรถเราเปล่า
And it's lights out and away we go!
ไม่ใช่นะ รถเราอยู่ด้านซ้าย โอเคป่ะ13กับ17ตอนนี้ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะ ยังอยู่ตำแหน่งเดิม ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลง
So Oscar, we can look after this tyre.
อะไร โอเคปะ
Copy.
เรา ค่อยๆไปแล้วกัน เกาะกันไว้
Let the tyres come back to you. Confirm.
เกาะกันไว้ก่อน ทำอะไรตอนนี้ไม่ได้ จริงๆผมก็อยากจะบอกว่า skip race ไปเลยได้ไหม race นี้ยังสู้ไม่ได้เนาะ เรายังอยู่ แบบ ยังไม่มีลุ้นแต้มอ่ะ ดังนั้นการที่ไม่มีลุ้นแต้มมันก็เรียกว่า ไม่เหมือนไม่จำเป็นต้องเล่นอ่ะ โอเคไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่ะระหว่างนี้ ไหนๆก็ไม่มีอะไรทำเนาะเราดูเครื่องยนต์เขากันอ่ะตอนนี้เครื่องยนต์เราตีซะว่า76แล้วกันนะตามเบียที่ถ้าเป็นเลคแคลร์57คาร์ลไซ79แม็ก83ที่ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีอยู่เนาะยกเว้นคนบางคนที่ไปชนกันมา เฮ้ย red flag red flag เกิดอะไรขึ้น
Red flag, red flag.
เอาพีน2คน เอาชนกันเองอ้าวเรียบร้อย อย่างนี้น่าจะออกนะ เอาพีนมีหลุดไปนะ โอเคถ้าอย่างเงี้ยตรงเนี้ยผมว่าเราต้องเปลี่ยนเป็น hard แล้วแหละ คือการที่จะเอา medium มาอีกเส้นหนึ่งอ่ะไม่ค่อยดีนะงั้นเราควรจะเอา hard ไปแทน โอเคเอา hard ไปดีกว่า แล้วก็วิ่งยาวไป ไป
A sense of deja vu here as the drivers once again face the countdown.
เดชาวู
And it's lights out and away we go.
โอเคต่อกันครับ ตอนนี้เราใส่ hard มาคนอื่นใส่ soft กับ medium คือผมว่า soft กับ medium ไม่น่าไหวอ่ะคือเราไม่สามารถอยู่จนถึง จบได้นะ ไม่หวังจบอ่ะคือหวังว่าจะไปเข้า soft ท้ายๆอ่ะ อ่ะ
Delta positive, delta positive.
เดี๋ยว
Copy.
เอ้านอริสหาย
Now we can see what happened. So here, this was happening at turn 22. Oh, and the car with a nasty crash into the barrier.
เรียบร้อย
And that's one surefire.
เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยไปแล้ว
Pack is high.
ความหวั
Copy.
งได้สูญสลายหายไปแล้ว อ่ะโอเคต่อไป
BSC ending.
ทำอะไรไม่ได้
Yeah, copy.
โอเคไป น้ำมันเหลือก็ใส่ไปพุชไป ทำอะไรไม่ได้อ่ะว่า ความเสียหายก็น่าจะเยอะอยู่ด้วยเอ้า
Oscar, safety car, safety car.
อะไรกันวะเนี่ย
Delta close to zero.
Copy.
อะไรกัน
Focus on keeping temperature in the brakes and tyres.
อ่ะ งั้ นผ่านมาสักพักนึงแล้วมาเอามีเดียมไปแล้วกัน ไหนๆก็ที่โหลแล้วด้วยเนาะไม่ต้องรีบเนาะไป
Verstappen is out of the race. Take care for any debris on this next section.
เฮ้ย แม็กหายว่ะ <laughs> เนี่ยทุกคนเข้าพิษนะ
Karun Chandhok, talk us through this one.
อ้าวบอตนัส
It's Valtteri Bottas who's pitting. They're really struggling to tighten that one.
บอตนัส บอตนัสนี่คนนี้มีปัญหากับ pit stop จริงๆนะเนี่ย <laughs> โอเคตอนนี้เราเข้ามาเป็นยางใหม่นะแล้วก็จะมี ดีวีกับบอตนัสที่อยู่หลังเราเนาะโอเค ไป ตอนนี้ทุกคนที่เข้า pit มาก็จะเป็นยาง hard กับ medium คนที่เล่น hard อ่ะน่าจะอยู่จนจบนะ น่าจะอยู่จนจบเลยแต่คนเล่น medium เนี่ย ไม่ชัวร์เหมือนกันนะแต่ soft เนี่ยอยู่ไม่จบแน่นอน ชัวร์การันตีว่า soft อยู่ไม่จบ โอเค มาเตรียมพร้อม standard
Safety car in this lap.
โหน้ำมันเหลือเป็น
For the restart, we suggest you use overtake at part throttle.
เรียกว่า ยังไงดี
Yeah. Copy.
เหลือเยอะมากเลยอะเรา push ไปน่าจะได้อะ push ตลอดเวลาได้เลยมั้งเนี่ย โอเคปะโอ้โห เราตามเขาไม่ทันนะ เนี่ยแก็บเปิดขึ้นเรื่อยๆเลยตามโชว์ไม่ทันด้วย ตามไม่ค่อยทัน เวลาให้บอตตัสไปแล้วเราตามได้ไหม ก็ไม่ได้อีก เราไม่ได้ DRS เลย ไม่ได้ DRS เลยนะเนี่ย ยางก็เรียกว่าดีกว่าเขานิดนึงแล้วกันนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะหรอก 3% เอง โอเค ไม่เป็นไร เกาะไว้ เผื่อฟุกอีกทีนึง <laughs> เผื่อฟุก อ่ะ แต่ดูออกคอนนี่ช้าแปลกๆนะ แปลว่าออกคอนรถน่าจะมีไหน รถน่าจะมีปัญหานะ เอ ไม่ไหม ก็ไม่เห็นอะไรนะ แต่ช้าอย่างนี้คิดว่ารถอาจจะมีปัญหา จริงๆก็น่าจะมีปัญหาแหละ เพราะเขาโดนชนมาเนาะ อาจจะมีปัญหาที่เดียววิงหรืออะไรสักอย่างก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราก็ยังไปเรื่อยๆ เนี่ยไอคนใส่ยางซอฟดีวีนี่เข้าพิษไปแล้วนะ แผนดีวีมันแปลกๆว่ะ แผนเขาแปลกๆ ไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆก่อน ไปเรื่อยๆก่อน 10 รอบ อีก10 รอบเนาะ เดี๋ยวตรงเนี้ยคิดว่าเราเข้าพิษเลยแล้วกัน เพราะยังไงเราไม่สามารถที่จะ
We're boxing this lap.
เอามีเดียมเส้นเนี้ยไปสู้เขาได้นะ
Copy. Box.
เราก็ต้องไปก่อน เราก็หวังว่าให้คนอื่นเขาเข้าพิษบ้างนะ เดี๋ยวแม็กเนเซนน่าจะเข้าพิษนะ แต่แม็กเนเซนอยู่ไกลมากเลยอ่ะ อาจจะไม่แซงมั้ง ไม่ทันนะ ไม่ทัน โอเค ตรงนี้คิดว่าน่าจะไม่มีใครเข้าพิษแล้วหรอมั้ง โอเค ยาง ดูจากยางแล้วไม่มีใครเข้าพิษแล้ว มา ตรงนี้เดี๋ยวเราขอทำ fastest lap บ้าง ลองดูนะ
Okay, maximum pace now.
Copy.
Safety car.
Safety car มาอีกแล้ว
Okay, so keep the delta close to zero.
แม็กเนเซนเอา
Copy.
Let's try and look after the tyre temperatures now.
ไปไปไปเข้า pit เข้า pit ขอยางใหม่นะ ขอยางใหม่ ขอยางใหม่ คือยางลดลงเร็วมากอ่ะ คือเดี๋ยวขอยางใหม่นะ แล้วก็เดี๋ยวไปซิ่งกัน ตรงนี้หลายคนน่าจะไม่เข้า pit นะ แต่ถ้าเขาไม่เข้า pit อ่ะ เขาจะเสียเปรียบเรื่องยาง
Oscar pit lane.
Okay, copy.
เอ้ยเดี๋ยวน้ำมัน push ไปเลยยังไงน้ำมันเหลือเนาะโอเค ตรงเนี้ยเรามีสิทธิ์แซงได้หลายคนเลยนะ ถ้า safety car จบเร็วนะ
Oscar, you can reduce the Lyco slightly.
Copy.
ถ้า safety car จบเร็วเนี่ย three lap นะ three lap ถ้าจบรอบนี้ก็จะได้2รอบ two lap to go ต้องจบรอบนี้นะ จบเลยจบเลย โอเค จบรอบนี้ดีแล้วมา ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวดูรอบก่อน รอบนี้รอบที่เท่าไหร่ 48 เราแข่งกัน 50 งั้น แปลว่ารอบนี้จะเป็นรอบที่ 49 งั้นเป็น Attack
Safety car in pit entry now.
โอเค แล้วก็เตรียม ตัว
And a reminder that overtaking is from the line at the end of the lap.
ไป deploy เลย โอเค 15 ตอนนี้เราอยู่ที่ 15 นะ อาจจะแซงได้บ้างนะ เราแซงดีวีไปแล้ว เราแซงอัลบอนได้ไหม
Perez has crossed the line first.
อ้าว รอบเดียวนี่หว่า
Checkered flag.
โอ้ อดเลย
That's P14, P14.
ไม่อย่างนั้นเราน่าจะ แซง เริ่มแซงเขาได้นะเนี่ย
Well done, mate.
Thanks for all the effort.
ถ้าอีกรอบหนึ่งเราน่าจะได้สัก 2-3
I'm fairly sure that Lando isn't going to be happy at the end of this one.
น่าจะได้สัก 2-3 อันดับเลยนะนั่นน่ะ เนี่ย คือตรงเนี้ยยาง3คนเนี้ยไอ้3คนเนี้ยบอสตัสซูโนดะแล้วก็โจเนี่ยค่อนข้างจะไม่ดีแล้วนะ ถ้าเอาบอนแซงเราก็แซงได้หมดเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคครับก็จบแล้วกับ race ที่2นะ มันมีอะไรบ้างนะ มันมี red flag Virtual Safety Car Safety Car แล้วก็ Safety Car <laughs> มีปัญหาทั้งหมด4ครั้งเลยนะเนี่ย โอ้โห คือแบบค่อนข้างจะเรียกว่า ปัญหาเยอะนะเนี่ย1 2 3 4ใช่4ครั้ง โอเคไปผู้ชนะในรอบนี้ก็คือเซอร์จิโอเปเรสนะครับตามมาด้วยคาร์ลอสไซนะและชาร์ลแคลร์นะครับ แล้วก็ แลนโดนอริสของเราไม่จบนะครับไปชนก่อนนะส่วนออสการ์เพียที่จบที่14นะ ก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีเนาะ โอเคมา Fastest Lap ในรอบนี้เป็นของเซอร์จิโอเปเรสนะ1นาที 30.900 ตรงนี้ก็ น่าเสียดายอ่ะเราน่าจะทำได้นะแต่ว่า จังหวะที่เราจะทำอ่ะมันดันไม่มีจังหวะเนาะ โอเคไป ในส่วน Constructor ในส่วนของ Driver Standing นะครับตอนนี้เซอร์จิโอเปเรสนำเป็นอันดับ1นะด้วย42แต้มตามด้วยชาร์ลแคลร์ที่40แต้มคาร์ลอสไซ30เนาะ ส่วนแม็กตอนนี้ไปอยู่ที่5แล้ว <laughs> โอเค ส่วน ของเรายังไม่มีแต้มนะแต่อันดับก็มีการขยับขึ้นลงเล็กน้อยนะครับ ในส่วน Constructor Standing นะครับ Ferrari ยังคงนำอยู่เหมือนเดิมด้วย70แต้มตามด้วย Red Bull ที่60แต้มและ Aston Martin ที่38แต้มนะ เราก็ยังไม่มีแต้มเหมือนเดิม โอเคไป DHL Fastest Pit Stop เราอยู่อันดับ8นะด้วย 2.54 คนอื่นเขาเริ่ม เร็วขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเราต้องรีบไป ปั่นหน่อยแล้ว โอเคตอนนี้เราอยู่อันดับ5ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆตามไป โอเคครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร เดี๋ยว รอบหน้านะรอบเนี้ยออสเตรเลียเนี่ยเราน่าจะมี อัปเกรดมานะดังนั้นเราก็น่าจะเร็วขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันในรอบหน้านะครับ โอเคครับก็จบแล้วครับ สำหรับ race ที่2นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าใครมีคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ